สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาพบกับครูไก่เหมือนเดิมค่ะ ครั้งที่แล้วเราเรียนบทที่ 3 ไปแล้วนะคะ เรื่องเพื่อนกัน ครั้งนี้เราจะมาเรียนบทที่ 4 นะคะ บทที่ 4 เรื่องอะไร เปิดตามครูไปเลยค่ะ เปิดมาบทที่ 4 นะคะนักเรียน เปิดหรือยังเอ่ย ใครเปิดแล้วคะ โอเค พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะ มาดูบทที่ 4 กันค่ะ บทที่ 4 ตามหา เรามาดูกันว่าบทที่ 4 นะคะว่าตามหาอะไร ใครตามหาอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ ดูจากภาพแล้ว เราจะเจอใบโบกค่ะ ใบโบกตัวช้างตัวสีน้ำเงินนะคะ และใบบัว ช้างตัวสีส้ม พร้อมทั้งมีคนคนหนึ่งยืนอยู่ฝั่งนี้ด้วยนะคะ น่าจะเป็นภูผานะคะ มีอุปกรณ์อะไรมาด้วยเอ่ย จะเกี่ยวกับเรื่องที่เราจะเรียนหรือไม่ ไปกันเลยค่ะ เปิดหน้าต่อไปเลยค่ะ เช่นเดิมเช่นเคยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อเรื่อง เราต้องมารู้จักคำนำเรื่อง ว่าเป็นยังไงบ้าง มีคำว่าอะไรบ้าง ให้นักเรียนทุกคนสะกดตามครูค่ะ คอ อ คอ ผอ อู กอ ผูก ลอ อา นอ ลาน อ อ ยอ ออย ออยไม้โท อ้อย ดอ เออ นอ เดิน ลอ เอ นอ เลน เลนไม้เอก เล่น นอ อำ นำ นำไม้โทน้ำ เล่นน้ำ ลอ อำ ลำ ทอ อา รอ ทาน ลำธาร กอ รอ อะ กระ ดอ อึ งอ ดึง กระดึง กอ รอ อะ กระ พอ รอ อัว นอ พรวน กระพรวน ต่อมาช่องสี่เหลี่ยมสีชมพูนะคะ ทอ อี ที ทีไม้เอก ที่ ลอ แอะ และ ตอ แอ แต่ แต่ไม้เอก แต่ ตอ อา มอ ตาม หอ อา ยอ หาย ดอ อะ งอ ดัง อยอ อู ยู ยูไม้เอก อยู่ วอ เอ เว ลอ อา ลา เวลา ทอ อะ นอ ทัน ทอ อี ที ทันที ปอ โอ กอ โปก โปกไม้ตรี โป๊ก ปอ เอ กอ เปก เปกไม้ตรี เป๊ก โป๊ก เป๊ก กอ รอ อุ งอ กรุง กรุงไม้จัตวากรุง กอ รอ อิ งอ กริง กริงไม้จัตวากริง กรุง กริง โอเคค่ะนักเรียน เรารู้จักคำนำเรื่องแล้ว ต่อไปเรามาอ่านเนื้อเรื่องกันดีกว่านะคะ ว่าเรื่องตามหาจะเกี่ยวกับใครบ้าง เริ่มกันเลยนะคะ ให้นักเรียนอ่านตามครูค่ะ ภูผา หาอ้อย ไปให้ ใบโบกใบบัว แต่ลูกช้าง ไม่อยู่ที่ลาน ภูผา เดินหาลูกช้าง ภูผา ไปที่ลำธาร ใบโบกใบบัวเล่นน้ำอยู่ ค่ะนักเรียนสำหรับหน้านี้นะคะ จะพูดถึงภูผาค่ะ ภูผา หาอ้อยค่ะ หาอ้อยไปให้ใบบุกใบบัวที่ลาน แต่ว่าเดินหาลูกช้างที่ลานก็ไม่เจอ ภูผาก็เลยเดินไปที่ลำธารค่ะ ลำธารก็คือทางน้ำไหลแบบนี้นะคะ พอเดินไปที่ลำธารปุ๊บเห็นอะไรเอ่ยนี่เลยสองตัวเลยใบโบกกับใบบัวกำลังเล่นน้ำอยู่ใบโบกใบบัวมาที่นี่ได้ยังไงแอบมาแน่เลยเดี๋ยวเรามาดูกันหน้าต่อไปว่าเป็นยังไงกันต่อ เปิดหน้าต่อไปเลยค่ะ นักเรียนอ่านตามครูนะคะ ภูผา ผูกกระดึง ที่คอใบโบก ภูผา ผูกกระพรวน ที่คอใบบัว กระดึง ดังโป๊กเป๊ก กระพรวน ดังกรุงกริ๋ง เวลา ใบโบกและใบบัว หายไป ภูผา จะได้ตามหา ใบโบกและใบบัว ได้ทันที ค่ะนักเรียน สำหรับหน้านี้นะคะเมื่อ ภูผามาเจอใบโบกและใบบัวแล้วภูผาจึงนำกระดึงค่ะ กระดึง มาผูกไว้ที่คอของใครคะ ใบโบกค่ะ และนำกระพรวน มาผูกไว้ที่คอของ ใบบัว มันแตกต่างกันยังไงคะกระดึงกับกระพรวน กระดึงที่อยู่คอใบโบกนั้นจะดังว่าโป๊กเป๊ก ส่วนกระพรวน ที่อยู่ที่คอใบบัวก็จะดังว่ากรุงกริ๋ง จะเป็นเสียง เสียงของผู้ชายและเสียงของผู้หญิงใช่ไหมคะนักเรียนลองสังเกตดูนะคะโป๊กเป๊กก็จะเป็นเสียงออกจากแข็งแกร่งหน่อยส่วนกรุงกริ๋งก็จะเป็นเสียงน่ารัก เหมาะสำหรับช้างตัวเมียนั่นเองค่ะ ที่ภูผามาผูกกระดึงและกระพรวนที่คอของช้างทั้งสองตัวนั้น เพื่อที่ จะได้ตามหาใบโบกใบบัวได้เพราะอะไรเอ่ยนักเรียนรู้ไหมคะ เวลาใบโบกใบบัวเดินไปทางไหนก็จะมีเสียงอะไรเอ่ย เสียงโป๊กเป๊กและเสียงกรุงกริ่งนั่นเองภูผาจะได้ตามหาใบโบกใบบัวได้ใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยค่ะ เวลา ช้างทั้งสองตัวนี้จะไปไหน เสียงกระพรวนและกระดึงก็จะดัง เป็นการดูแลใบบกใบบัวได้ง่ายขึ้น ก็คือตามหาได้ง่ายนั่นเอง โอเคค่ะนักเรียนสำหรับบทที่ 4 ก็จบลงไปแล้ว พบกันใหม่ในบทที่ 5 นะคะ สวัสดีค่ะ